ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนมกราคมช่วงปักหลังนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกระวัง อุบัติเหตุไฟไหม้ไฟป่าข่าวเศร้าสะเทือนวงการบันเทิงและดาวศุกร์เป็นดาวการเงินอาจส่งผลให้การเงินมีปัญหาควรวางแผนการใช้เงินในดีในทุกวันเกิดและลัคนาราศีเกิดในช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนจะมีผลอย่างไรใน ห้า เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้างโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนเกิดปีชง เงื่อนไขเป็นไปตามข้อกำหนดสนใจแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้ตามที่หวังการเงินมีจุดมืดจุดบอดอยู่บ้างไม่ควรทำในสิ่งที่ยังไม่มั่นใจอาจจะทำให้เสียเงินเปล่าหรือมีเกณฑ์ถูกหลอกเรื่องการเงินอยู่ มาถึงเรื่องการงานในช่วงนี้อย่าดองงานเด็ดขาดเพราะมีเกณฑ์จะไม่ผ่านโปรหรืออย่าขาดลามาสายจะทำให้โดนพิจารณาในทิศทางที่ไม่ดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ ตะคริวเหน็บชา และให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับพวกเส้นเอ็น ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีหูขัดตาขัดใจกันบ้าง หรือมีปัญหากันเรื่องการเงิน ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในดวงยังไม่โดดเด่นเรื่องความรักให้เน้นทำมาหากินไปก่อนดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าผ่านไปได้ มีอะไรยังไม่ต้องพูดต้องบอกกับผู้อื่นเอาตัวเองให้รอดก่อน เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่าเพิ่งคิดจะช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของการงานหากหางานอยู่จะยังไม่ได้งาน หากทำงานที่เดิมมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าและสมหวังอยู่บ้างแต่ต้องเหนื่อยหนักหนาสาหัสเอาการ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับฝ่าเท้า นิ้วเท้าข้อเท้าเล็บเท้าฝ่ามือนิ้วมือข้อมือและเล็บมือส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากคนที่เขารักและเมตตาหรือโชคจากผู้ล่วงลับจากไปแล้วส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คิดจะคบซ้อนหรือกำลังคิดว่าคนรักนอกใจหรือเปล่าช่วงนี้มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องมือที่สามให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอย่าทำอะไรบุ่มบ่ามปัญหาเล็กจะกลายเป็นภัยใหญ่ได้ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำมาหากินหาเงินไปก่อนดวงความรักไม่ได้โดดเด่น ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่ผ่านไปได้ มีหมุนเงิน คล่องมือดีการเงินจะยังไม่สามารถทำในสิ่งที่หวังได้ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้มีปัญหาอยู่บ้าง มีความเครียด มีการใช้สิทธิ์ใช้เส้น อลหม่านให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเอาไว้ให้ดี อย่าเพิ่งนินทาว่าร้ายใครอาจจะนำผลเสียมาให้ ส่วนใครที่ยังหางานอยู่ต้องระวังช่วงนี้ผิดหวังบ่อยอย่าคาดหวังเยอะเพราะมีแนวโน้มคนที่รู้จักหรือพวกใช้เส้นจะได้ก่อนมาถึงเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหากเป็นอะไรอยู่ให้พบแพทย์ต่อไปตามเดิมดูแลตัวเองต่อไปแบบเดิมก็จะดีในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหากเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงขั้นเลิกราหรือแตกหักหรือหากรอให้เขากลับมาช่วงนี้เขาจะยังไม่กลับมาให้เราอยู่นิ่งๆอย่าฟุ้งซ่านอย่าเพิ่งคิดทำอะไรวู่วามจากปัญหาเล็กจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาจากสายงานที่ทำอยู่หรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ